สำหรับมือใหม่ทุกท่านเลยนะครับที่ต้องการที่จะเริ่มต้นในการเทรด IQ Option นะครับโดยคลิปนี้นะครับผมก็จะแนะนำเจ้าตัวที่เป็นสคริปต์ตัว Signal นะครับที่ผมพัฒนาขึ้นมานะครับซึ่งมันจะช่วยให้เพื่อนๆนะครับทำงานได้ง่ายขึ้นมากเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีลูกศรชี้ขึ้นมานะครับเวลาว่าเออต้องกดออเดอร์ตรงไหนอะไรยังไงสิ่งที่เพื่อนๆทำก็แค่นั่งรอให้ลูกศรมันเกิดขึ้น แล้วก็กดซื้อขึ้นซื้อลงตามจังหวะที่ลูกศรบอกนั่นเองนะครับแต่ทีเนี้ยสำหรับมือใหม่นะครับเริ่มต้นมาเรามารู้จักกันก่อนนะครับการเทรด binary นะครับมันเป็นการคาดการณ์นะครับว่าอีกหนึ่งนาทีข้างหน้าหรืออีกห้านาทีข้างหน้าเนี่ยกราฟเนี่ยจะไปจบที่ตรงไหน จะจบสูงกว่าหรือต่ำกว่าปัจจุบันนะครับเราดูอย่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมไปที่บัญชีฝึกหัดสักเล็กน้อยนะครับอ่านี่นะครับบัญชีฝึกหัดนะครับ เพื่อนๆทุกคนจะมีบัญชีฝึกหัดเหมือนกันทุกคนนะครับถ้าใครใครสนใจนะครับก็ดูใต้คลิปได้เลยนะครับเข้าไปดูได้เลยนะเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้กราฟราคาปัจจุบันนะครับคู่ยูโร เจ พี วาย ก็คือยูโรนะครับเงินยูโรคู่กับเงินเยนญี่ปุ่นนะครับตอนนี้ราคาปัจจุบันอยู่เนี้ยถ้าเราคาดการณ์ว่าจากตรงเนี้ยอีกหนึ่งนาทีข้างหน้าก็คือเส้นสีแดงเนี่ยครับกราฟมันจะจบสูงกว่านะครับเราก็ทำการซื้อขึ้นไปแบบนี้นะครับอ่าใส่เงินซื้อขึ้นไปอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยคือเราเปิดออเดอร์แล้วทีนี้เราก็รอครับเมื่อมันไปจบที่เส้นสีแดงเนี่ยมันอีกประมาณไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำไปอีกประมาณสามสิบวินะครับถ้ามันจบสูงกว่าเราก็จะได้กำไรหรือที่เราเรียกว่าการเทรดชนะในออเดอร์นั้นนั่นเองนะครับถ้าเราใส่เงินไปหนึ่งดอลลาร์อย่างเงี้ยผมใส่เงินไปหนึ่งดอลลาร์ประมาณสามสิบกว่าบาทนะครับมันจะจ่ายผลตอบแทนประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้ตรงผลตอบแทนตรงนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับแต่ละช่วงเวลานะครับว่าจะได้เท่าไหร่อย่างนี้เห็นไหมปุ๊บถ้าแบบนี้คือพอหมดปั๊บ อ่ะอันนี้คือเสมอนะครับอันนี้ไปจบที่เดียวกันเราซื้อตรงนี้มันไปจบตรงนี้มันจบที่เดียวกันเป็นเสมอนะครับมันมีเสมอด้วยนะสำหรับการเทรด binary นะครับแต่ถ้าเกิดอันนี้เห็นไหมครับอันนี้เนี่ยเราซื้อขึ้นเห็นไหมอ่าเราซื้อขึ้นไปนะครับแต่มันไปจบข้างล่าง เนี่ยมันจบต่ำกว่าเราก็จะเสียหรือว่าที่เราเรียกว่าเทรดแพ้นั่นเองเป็นการคาดการณ์ทิศทางที่ผิดนะครับเราก็จะเทรดแพ้เราใส่เงินไปหนึ่งดอลลาร์เราก็จะเสียหนึ่งดอลลาร์นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นอันนี้เห็นไหมครับเราซื้ออ่าซื้อขึ้นนะครับที่ตรงราคาตรงนี้นะครับแล้วมันไปจบสูงกว่าอย่างนี้เราก็จะได้กำไรนะครับเราใส่ไปหนึ่งดอลลาร์นะครับเราได้บวกเพิ่มมาอีก ศูนย์จุดแปด ดอลลาร์นะครับก็คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำไร แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราดูตรงนี้นะไอ้กำไรตรงนี้นะครับมันจะขึ้นอยู่กับแต่ละกราฟแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเราสามารถดูได้อย่างนี้นะเห็นไหมแต่ละกราฟแต่ละช่วงเวลาเนี่ยว่าเขาจะจ่ายผลตอบแทนเท่าไหร่ตรงนี้ขึ้นอยู่กับโบรกเลยนะครับว่าแต่ละช่วงเวลามันก็ขึ้นอยู่กับความผันผวนของกราฟของตลาดด้วยนะครับถ้ามีความผันผวนมากเราก็ใช้เปอร์เซ็นต์มากนั่นเองนะครับ เนี่ยการเทรด binary มันง่ายอย่างนี้นะครับก็คือเราซื้อขึ้นหรือว่าซื้อลงนั่นเองถ้าเราคาดการณ์ว่ามันจะจบต่ำกว่านะครับเราก็ซื้อลงนะครับถ้าเราคาดการณ์ว่ามันจะจบสูงกว่าเราก็ซื้อขึ้นนะครับถ้าชนะก็ได้กำไรถ้าแพ้ก็เสียเงินที่ลงทุนไปนะครับการใส่เงินลงทุนนะครับสามารถกรอกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับเริ่มต้นที่หนึ่งดอลลาร์นะครับเราก็สามารถใส่ได้เลยจะสิบดอลลาร์ก็ได้ออเดอร์ละสิบดอลลาร์ก็ได้ออเดอร์ละหนึ่งร้อยดอลลาร์ก็ได้นะครับเพื่อนๆใส่ได้เลยนะครับตรงนี้เพื่อนๆน่าจะพอเข้าใจแล้วล่ะว่า มันเทรดมันทำกำไรกันยังไงใน Binary Option นะครับ ทีนี้สำหรับถ้าเพื่อนๆอยากจะทดลองนะครับ เรื่องการสมัครการอะไรพวกนี้นะครับ ผมคงไม่ไม่ได้มาอธิบายในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าการสมัครการยืนยันตัวมันง่ายอยู่แล้ว ทีนี้ครับในเรื่องของการเติมเงินนะครับอ่าอย่างเช่นอันเนี้ยทุกคนเข้ามาเนี่ยมันมีบัญชีทดลองเหมือนกันหมดอยู่แล้วนะครับสามารถเทรดบัญชีทดลองก่อนได้ แต่ถ้าเกิดเรามั่นใจแล้วอยากเทรดบัญชีจริงเราก็ไปที่บัญชีจริงแบบนี้นะครับแล้วก็กดฝากเงินได้เลย เราสามารถฝากเงินได้หลายช่องทางมากเลยนะครับ ซึ่งผมจะแนะนำที่เป็นช่องทางการเติมเงินด้วย คิว อาร์ Code นะครับของธนาคารไทยมีหลายธนาคารไม่ว่าจะเป็นกสิกรไทยพาณิชย์กรุงไทยเนี่ยที่มันเป็น คิว อาร์ Code ตรงนี้เราสามารถเข้าไปแล้วก็กดเติมเงินได้เลยนะครับ จะเติมเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ต่ำสุดมันน่าจะเติมได้ที่ สิบ ดอลลาร์อ่ะ เงินฝากต่ำสุดคือ สิบเอ็ด ดอลลาร์เนี่ยต่ำสุดเราเติมได้ที่ สิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับ เวลาถอนเงินก็ถอนเข้าธนาคารไทยโดยตรงได้เลยนะครับ เวลากดถอนไปเนี่ยก็ระยะเวลาในการถอนจะประมาณ หนึ่งถึงสาม วันทำการนะครับ แล้วก็การถอนเนี่ยก็จะมีค่าธรรมเนียมในการถอนด้วยนะครับ ตรงนี้ไปศึกษาเองนะอ่ะแต่ในคลิปนี้ผมจะมาสอนนะครับในเรื่องของการเทรดว่าเป็นสคริปต์ตัวระบบเทรด UPGRADE CDST เวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง นะครับที่ผมคิดค้นขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นตัวแจ้งสัญญาณให้กับเพื่อนๆในการเทรดนะครับมันจะง่ายยังไงนะครับ มันจะดูสะอาดตายังไง แล้วมันช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้นะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆตั้งค่าให้เหมือนกันก่อนนะครับ กราฟเนี่ยเปิดเข้ามาแล้ว เออ ผมลืมบอกไปนะสำหรับสคริปต์ตัวนี้และในคลิปตัวนี้นะครับ ผมจะสอนเทรดเฉพาะในคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ ที่เป็น Windows ที่เป็น Mac นะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี ซี หรือว่าโน้ตบุ๊กได้หมดเลย แต่ต้องเป็นในคอมพิวเตอร์ดาวน์โหลดนะครับ จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาใช้ก็ได้หรือเทรดในเบราว์เซอร์ก็ได้แต่ต้องเป็นในคอมพิวเตอร์เท่านั้นสำหรับเพื่อนๆที่เทรดในมือถือหรือในแท็บเล็ตจะใช้สคริปต์ตัวนี้ไม่ได้ ตัวที่ผมกำลังจะสอนนี้นะครับจำข้อนี้เอาไว้นะครับอ่ะไปตั้งค่ากันครับ ไปที่แท่งเทียนนะ ก่อนอื่นนะครับ ตั้งค่าแล้วก็เลือกเป็นแท่งเทียนแบบนี้อ่ามันจะเป็นแท่งเทียนแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือก time frame ช่วงเวลาของแท่งเทียนนะครับ ให้เลือกเป็นหนึ่งนาทีแบบนี้อ่าก็จะเป็นแท่งเทียนหนึ่งนาที เราจะเทรดกันที่แท่งเทียนหนึ่งนาทีนะครับแล้วก็อย่าลืมเอาติ๊กตัวนี้ออกด้วยนะครับ ตอนแรกเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะเป็นติ๊กแบบปรับอัตโนมัติแบบนี้นะครับเนี่ยเวลาซูมเข้าซูมออกอ่ามันจะมันจะทำการปรับแท่งเทียนอัตโนมัติ ให้เรานะครับเอาออกให้ fix ไว้ที่หนึ่งนาทีแบบนี้ แบบนี้เลยนะครับ ตั้งค่าแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเวลาเราซูมเข้าซูมออกปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบแท่งเทียนหนึ่งนาทีตลอดเวลานะครับ คราวนี้ สิ่งที่มันต้องทำนะครับ ก็ไปที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ไปที่ลิงก์ด้านล่างจะเป็นลิงก์ที่เขียนว่า script UPGRADE CDST version หนึ่งจุดสอง as Arrow Signal นะครับอ่าสคริปต์ตัวนี้เป็นยังไงนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เข้ามาที่ลิงก์หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ลากคลุมสคริปต์ตัวนี้ทั้งหมดเลย นะครับอ่าลากคลุมตัวสคริปต์เนี่ยมันจะมี สอง หน้านะครับ เห็นไหม ลากคลุมสคริปต์ตัวนี้ทั้งหมดหรือว่ากดอ่า Control A ก็ได้นะครับ แบบนี้คลิกลงไปแล้วก็ Control A มันก็จะคลุมทั้งหมด แล้วก็ Copy นะครับเนี่ย Copy คัดลอกนะครับ หรือ Control Control A แล้วก็ Control C อีกทีนึง มันก็จะเป็นการ Copy แล้ว แล้วก็กลับไปที่อ่าที่ IQ Option แบบนี้นะครับอ่าพอกลับไปที่ IQ Option นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ไปที่เมนูตัวชี้วัดเมนูนี้นะครับ แล้วก็ตรงเมนูด้านบนนะครับ ให้เลือกไปที่เมนู Script อย่างนี้นะครับ แล้วก็กด add new script แล้วก็เพื่อนๆลากคุมตัวนี้นะครับ ลากคุมตัวนี้ก่อน แล้วก็กด Ctrl V นะครับ อ่า มันจะ มันจะคลิกขวากดวางไม่ได้นะ ให้ลากคุมทั้งหมดแล้วก็กด Ctrl V เห็นไหมปุ๊บ มันจะวางสคริปต์ละเดี๋ยวผม ตรงนี้เราสามารถเปิดหน้าจอใหญ่ตรงนี้ขึ้นมาดูได้อย่างนี้นะครับ เห็นไหม อ่า เนี่ย มันจะวางสคริปต์ครบไปอย่างนี้นะครับ อ่า ผมทำให้ดูใหม่อีกรอบนึงนะครับ ลงไปก่อน add new script ลากคุมนะครับ แล้วก็ Ctrl V เป็นการวางแบบนี้นะครับ แล้วก็กดบันทึกได้เลยนี่เห็นไหมพอบันทึกเสร็จปุ๊บมันจะเป็น upgrade CDST ตัวนี้นะครับ แล้วก็เวลาเปิดใช้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ไปที่เมนูกลับไปที่เมนูตัวชี้วัด นะครับ ไปที่เมนูสคริปต์แล้วก็จะมาแล้วเห็นไหม upgrade CDST กดคลิกเข้าไป แล้วก็กดสมัครใช้งานไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลย มันไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับ กดสมัครใช้งานได้เลยฟึบ แบบนี้เฮ้ยมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมนี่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 มีลูกศรตัวนี้เกิดขึ้นมานะครับพวกลูกศรตัวนี้จะเป็นสัญญาณนะครับในการบอกเราว่าเราจะเข้าซื้อ ตรงไหนนะครับ เราจะเข้าออเดอร์เข้าซื้อเข้าขายที่ตรงไหนนะครับ เรายกตัวอย่างง่ายๆนะครับเราจะเห็นช่วงเวลานี้เห็นไหมครับปุ๊บเนี่ยพอกราฟมันไหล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 ไปนะครับปุ๊บพอมันมีสัญญาณขึ้นมาเนี่ยมันจะเขียนไว้ว่า buy next bar บวก ห้า นาทีคำว่า buy next bar บวก ห้า นาทีคืออะไร หมายความว่าหลังจากที่จบแท่งนี้นะครับ จบแท่งนี้เนี่ยให้เราซื้อขึ้น buy ก็คือซื้อขึ้น ซื้อขึ้นก็คือสีเขียวนะครับ buy ซื้อขึ้น ซื้อขึ้น เราจะซื้อที่แท่งนี้ จบในอีก ห้า นาทีข้างหน้าก็คือการบวกเวลา ห้า นาทีอ่าเห็นไหมครับ ผมถึงได้บอกว่ามันใช้ได้เฉพาะใน พี ซี และโน้ตบุ๊กเท่านั้นนะครับอ่าเพื่อที่เราจะได้เทรด binary ได้ เพราะว่ามันจะเทรดในดิจิตอลไม่ได้นะครับ ต้องเทรดใน binary เท่านั้นนะ มันถึงจะเลือกเวลาบวกไปอีก ห้า นาทีข้างหน้าได้นะครับเหมือนอันนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ยนะครับ ซื้อตรงนี้บวกไปอีก ห้า นาทีนะครับ ไปจบนู้น อันนี้เนี่ยสัญญาณมา สอง ครั้งเลยนะครับ เราก็เข้าทั้ง สอง อันเลยก็ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหม เขาบอกว่า sell next bar บวก ห้า นาทีก็คือหลังจากจบแท่งนี้เราจะซื้อลงนะครับ ก็คือซื้อลงที่แท่งนี้เห็นไหมเป็นลูกศรชี้ลงนะครับ ซื้อลงที่แท่งนี้บวกไป ห้า ที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาจบตรงนี้เราก็ได้กำไร นะครับ แบบนี้นั่นเองนะครับอ่ะเราไปดูภาพตัวอย่างสักเล็กน้อยออเดอร์นะครับ อันนี้คือภาพออเดอร์ตัวอย่างเห็นไหมครับเนี่ยครับ ตรงนี้เนี่ยพอสัญญาณมันขึ้นมาว่า buy next bar นะครับ ก็คือหลังจบแท่งนี้เนี่ยหลังจบแท่งนี้เราซื้อขึ้นที่แท่งนี้ผมก็ซื้อขึ้นเนี่ยตรงนี้ซื้อตรงนี้เลยบวกเวลา ห้า นาทีนะครับ มันอาจจะวิ่งลงไปก่อนแล้วก็อ่ามันก็มีโอกาสที่มันจะวิ่งกลับขึ้นมาตามเทคนิคตามสัญญาณที่บอกอ่าอย่างนี้งานหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ย เขาบอกว่าหลังแท่งนี้นะครับเนี่ยหลังจบแท่งนี้ให้เราซื้อลงบวกเวลา ห้า นาทีก็เนี่ยจบแท่งนี้ปุ๊บผมก็ซื้อลงปุ๊บปุ๊บบวกเวลา ห้า นาทีก็ชนะนะครับได้กำไรมาแบบนี้อ่าเดี๋ยวซื้อขึ้นบ้างนะครับเนี่ยเห็นไหม หลังจบแท่งนี้ซื้อขึ้นนะครับ ให้ซื้อขึ้นบวกเวลา ห้า นาทีนะครับ แบบนี้นี่คือภาพออเดอร์ ลักษณะนี้พอมันแจ้งสัญญาณมันก็จะซื้อขึ้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปดูจังหวะการเข้าออเดอร์บ้างนะครับ โดยวิธีการอ่าวิธีการเทรดผมจะไปที่ demo แป๊บหนึ่งวิธีการเทรดนะครับคำว่าบวกเวลา ห้า นาทีคืออะไร บวกเวลา ห้า นาทียกตัวอย่างเช่น เวลาเราจะเข้าซื้อสมมุติว่าสัญญาณเนี่ยมันแจ้งที่แท่งนี้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะต้องซื้อขึ้นแล้วนะ แท่งนี้นะครับ ให้เพื่อนๆรอนะครับ รอรอเห็นไหมเส้นสีแดงมันอยู่นี้ ดูเวลาหมดปุ๊บพอเส้นสีแดงขยับไปปุ๊บเนี่ยแต่สัญญาณขึ้นมาแล้ว ให้เราบวกเวลา ห้า นาทีนะครับ มาที่ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กดไปที่อันที่ ห้า เลยปึ้ง อย่างเงี้ยมันจะเป็นการบวกเวลา ห้า นาทีพอดี พอหลังจบแท่งนี้ให้เราซื้อนะครับ มันจะไปจบในอีก ห้า แท่งข้างหน้าพอดีเป๊ะๆเดี๋ยวไปดูจังหวะออเดอร์กันดีกว่า อ่านี่จังหวะออเดอร์มาแล้วเพื่อนๆเห็นตรงกลางจอไหมครับ นี่นี่นี่ฮะนี่คู่นี้ฟึบนี่ครับ สัญญาณมาแล้วเห็นไหมครับ ลูกศรเนี่ยมันจะชึขึ้นมาก่อนเลยก่อนก่อนที่แท่งเทียนจะจบ ไม่ใช่ว่าขึ้นมาแล้วเรากดเลยนะ เราต้องรอแท่งเทียนจบก่อนนะครับเห็นไหมมันขึ้นมาแล้ว sell next bar บวกห้าทีเนี่ยพอเส้นแดงขยับเห็นไหมครับเพื่อนๆดูนะดูดีๆนะปึ๊บนี่นะครับเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับเนี่ยแท่งเนี้ยสัญญาณมาแล้ว ตัวลูกศรชี้มาแล้ว แล้วก็เวลาซื้อขายเนี่ยกำลังจะกำลังจะหมดเห็นไหมครับกำลังจะหมดห้า ห้าวิแล้วก็ผมจะรอเห็นไหมครับปึ๊บพอสัญญาณมานะสาม สอง หนึ่งปึ้งเห็นไหมเส้นสีแดงขึ้นใหม่ แท่งนี้ยังไม่จบนะ อันนี้แท่งนี้ยังไม่จบนะครับเส้นสีแดงขึ้นใหม่ปุ๊บเดี๋ยวผมจะเลื่อนไปเลือกตรงขวาบนตรงนี้ครับเลื่อนไปเลือกเวลาบวกห้าทีดูนะปึ๊บนี่ปุ๊บเห็นไหมครับแล้วก็เลือกอันที่ห้าอันสุดท้ายเห็นไหมครับคิดดูทันไหมนี่นะครับดูนะเลือกปุ๊บนี่แล้วก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาอันล่างสุดอันนี้แล้วก็เลือกนะแล้วก็คลิกฟึบนี่เห็นไหมเส้นเวลาเปลี่ยนแล้วอันนี้คือบวกห้านาที มันจะทำได้เฉพาะใน binary เท่านั้นนะครับทำได้เฉพาะใน binary เท่านั้นดิจิตอลทำไม่ได้นะทำได้เฉพาะใน binary เท่านั้นนะครับอ่าเนี่ย binary ก็คืออะไร binary ก็คือแบบนี้นะครับดูนะดูในกราฟตามกราฟนะครับเนี่ยมันจะเทรดได้หลายอย่างมากเลย แต่ที่เรานิยมกันเราก็จะเทรดใน option เห็นไหมครับแล้วก็จะมี binary กับดิจิตอลนะครับ binary เนี่ยจะเทรดในได้แค่ในคอมพิวเตอร์แล้วก็โน้ตบุ๊กเท่านั้นนะครับผมในมือถือเนี่ยมันจะเทรดได้แต่ดิจิตอลนะครับเพราะนั้นเนี่ยสำหรับอ่าแล้วก็ในมือถือเนี่ยในมือถือหรือว่าแท็บเล็ตนะครับมันไม่สามารถใช้สคริปต์ได้นะครับเพราะนั้นก็สำหรับคนที่มีคอมพิวเตอร์แต่ว่าอย่างที่ผมบอกผมแนะนำอ่ะถ้าเกิดคุณอยากจะเทรดจริงจังนะครับผมแนะนำว่าควรจะใช้ในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเพื่อที่จะความสะดวกแล้วก็ในการเทรดนะครับผมก็จะไม่ค่อยแนะนำให้เทรดในในมือถือเท่าไหร่นะครับผมอ่าโอเคเนี่ยเลือกเป็น binary ปุ๊บมันเนี่ยแล้วก็เลือกคู่เงินอย่างเงี้ยครับมันถึงจะมีเห็นไหมมันถึงจะมีบวกบวกเวลา ห้า นาทีแบบนี้นะครับ อ่าเราไปดูจังหวะกดออเดอร์ทีนี้เราเลือกเวลากันเป็นแล้วใช่ไหมครับเราก็ไปดูต่อนะครับดูนะ ผมจะกดซื้อหลังจากที่แท่งเนี้ยปิดนะครับอ่าแท่งเนี้ยแท่งเนี้ยจบแท่งเนี้ยมันจะจบตอนไหนคือดูด้านบนด้านบนตรงเวลาซื้อขายเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นสี่แล้วก็จุดห้าศูนย์เห็นไหมครับรอให้มันเป็น สี่จุดสามศูนย์ ก่อนสามสิบเนี่ยมันจะปิดแท่งนี้นะครับเดี๋ยวดูนะดูตอนสามสิบนะอ่าเห็นไหมสี่ สาม ห้าแล้วนะนับถอยหลังครับ สี่ สาม สอง หนึ่งเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่นะนี่ผม stop นะยังไม่ยังไม่ได้กดนะเห็นไหมผมรอแล้วเห็นไหมผมจะซื้อลงเพราะว่าสัญญาณแจ้งว่า sell next bar บวกห้าทีนะครับสัญญาณยังอยู่นะแท่งกำลังจะปิดสัญญาณยังอยู่เพื่อนๆต้องสังเกตดีๆนะครับเพราะบางทีเนี่ยแท่งมันกำลังจะปิดเนี่ยแล้วสัญญาณมันหายไปเราก็ไม่เข้าออเดอร์เหมือนกันนะสัญญาณต้องยังอยู่หลังจากที่ปิดแท่งนะครับเดี๋ยวดูนะปิดแท่งปุ๊บสัญญาณอยู่ผมเข้าออเดอร์นะครับดูนะปุ๊บศูนย์ปุ๊บปิดแท่งอ่าสัญญาณยังอยู่ผมกดซื้อลงเห็นไหม แบบนี้บวกเวลาห้านาทีมันไปจบในอีกห้านาทีข้างหน้านี่คือวิธีการดูนะง่ายๆแบบนี้เลยนะครับแล้วดูไปดูอ่ะนี่ผม รันให้อันนี้ผมใช้ แบบนี้นะครับปึ้งนี่แล้วก็เห็นไหมครับมันอาจจะมีวกกลับไปบ้างเราถึงต้องบวกเวลาห้านาทีไงเพราะว่าสัญญาณตัวนี้นะครับเป็นระบบเทรดตัวนี้นะครับเป็นระบบเทรดที่ผมพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับในการเทรดบวกเวลาห้านาทีเท่านั้นเลยนะครับอ่ามันจะแจ้งสัญญาณแบบนี้เลยนะครับตอนจบปุ๊บ เห็นไหม อ่าแบบนี้เราก็ได้กำไร นะครับนี่คือจังหวะออเดอร์นะครับเดี๋ยวเราดูตอนซื้อขึ้นกันบ้างนะครับนี่เห็นไหมดูตรงกลางจอตรงนี้นะครับกลางจอตรงด้านล่างตรงนี้เห็นไหมครับ ผมย้อนกลับไปนิดนึงตอนแรกเนี่ยเห็นไหมสัญญาณมันยังไม่มา มันยังไม่มานะครับ แต่เดี๋ยวพอเนี่ยปุ๊บมันขึ้นมาแล้วถ้าขึ้นมาแล้วนี่คือเราเตรียมตัวแล้วเนี่ยผมให้ให้ผมขึ้นมาแล้วเตรียมตัวปุ๊บผมบวกเวลาห้าทีไหมครับ ปุ๊บเดี๋ยวผมกดตรงนี้นิดนึง อ่าตรงนี้ครับผมขึ้นจอใหญ่มาปุ๊บผมบวกเวลาห้าทีเห็นไหมครับ เห็นไหมเส้นมันขึ้นแล้วพอสามศูนย์ปุ๊บ สัญญาณยังอยู่ปุ๊บผมซื้อขึ้นบวกเวลาห้าทีสัญญาณมันยังอยู่เราก็ซื้อขึ้นแล้วก็ไปดูตอนจบสาม สองจบนะครับอ่าเราได้กำไรอันนี้ไป แบบนี้นะครับนี่คือวิธีการใช้นะครับโดยที่ เพื่อนๆนะครับไม่ต้องมานั่งวิเคราะห์ไม่มีเส้นอะไรมารบกวนสายตาเราเพราะว่าผมทำสูตรคำนวณมาหมดแล้วนะครับทุกอย่างแล้วมันก็จะขึ้นสัญญาณแจ้งเตือนไปเลยนะครับสิ่งที่เพื่อนๆทำก็แค่ follow ตามสัญญาณสำหรับเพื่อนๆมือใหม่เนี่ยเอาไปลองเทรดก่อนก็ได้กดออเดอร์ให้คล่องก่อนสัญญาณมากดสัญญาณมากดเนี่ยซึ่งสำหรับมือใหม่นะเอาไปใช้นะมันไม่ได้การันตีว่าทุกออเดอร์จะชนะหมดนะครับมันจะมีออเดอร์ที่แพ้นะครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเราไม่สามารถชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่แล้วนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยผมก็จะแนะนำว่าเอาไปใช้ follow ตามนี้เลยกดออเดอร์แบบนี้ให้เป็นสัญญาณมาบวกเวลาห้าทีซื้อขึ้นให้มันตรงแค่นั้นซื้อขึ้นซื้อลงให้มันตรงเดี๋ยวพอเราเข้าออเดอร์เป็นตามสัญญาณตามสัญญาณเป็นแล้วเนี่ยคราวนี้นะครับเพื่อนๆค่อยมาเพิ่มเติมในส่วนนี้ซึ่งเป็นส่วนสำหรับคนที่อาจจะ ใช้ตัว Signal Trade พวกนี้เป็นแล้วนะครับ ก็คือในเรื่องของการดูกราฟเพิ่มเติม เพื่อเพิ่ม win rate นะครับ เพิ่มโอกาสการชนะให้กับเรา การดูกราฟเพิ่มเติมทำอย่างไรนะครับ อันนี้เป็น section สำหรับคนที่ไม่ใหม่แล้วนะ อาจจะเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ซึ่งมือใหม่ที่เคยดูก็เก็บตรงนี้ไว้ดูทีหลังได้ ไปฝึกกันก่อนแล้วค่อยกลับมาดูก็ได้นะครับ เราดูยังไงนะครับ พอกราฟมัน clean clean มันไม่มีเส้นอะไรมากวนตาเราแล้วเนี่ย กราฟมัน clean clean ผมใช้คำว่ากราฟ clean clean อย่างเงี้ย มันจะทำให้เราพิจารณากราฟได้ดีขึ้นในจังหวะที่สัญญาณมันมา ผมก็เลยมาบอกจุดสังเกตอีกนั่นก็คือว่า ถ้าสัญญาณเกิดขึ้นหลังจากที่กราฟเกิดการเซตกรอบราคา จะค่อนข้างมีความแม่นยำที่สูง ยกตัวอย่างกราฟนี้ นะครับ นี่คือกรอบราคาที่ชัดเจนมากเลยนะครับ เป็น sideway เป็นกรอบแอ่งตรงนี้นะครับ เห็นไหม กราฟเนี่ย กราฟช่วงเวลานี้เป็นกราฟที่เราเรียกว่ากรอบราคา เป็นการพักราคา ไม่ได้เกิดการวิ่งของราคา พักราคาคือออกแนวขวางแบบนี้ วิ่งคือวิ่งขึ้นหรือวิ่งลงแบบนี้ นี่ดูตามลูกศรนะ ดูตามเมาส์นะครับ วิ่งเนี่ยคือวิ่งขึ้นหรือวิ่งลงแบบนี้ อันนี้คือกราฟวิ่ง แบบนี้คือกราฟพัก มันจะวิ่งเป็นแนวขวางแบบนี้นะครับ เซตเป็นกรอบราคา สัญญาณเกิดขึ้น หลังจากที่กราฟเนี่ยเซตกรอบราคา และกรอบราคาเนี้ยเพิ่งจะมีการวิ่งมา วิ่งมาเซตแล้วเกิดกรอบราคา ถ้าอันเนี้ยแม่น โคตรแม่นเลย นะครับ เหมือนที่ในรูปภาพที่ผมเปิดให้ดูอ่ะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งอ่ะนี่เห็นไหมครับ เนี่ย กราฟเห็นไหมครับ สัญญาณเกิดขึ้นหลังสัญญาณเกิดขึ้นหลังจากที่กราฟเซตกรอบพักราคาที่เป็นกรอบที่มีการวิ่งและพักมา วิ่งพักแล้วมีสัญญาณจำง่ายๆครับ วิ่ง พักแล้วมีสัญญาณอ่ะผมเขียนแบบนี้ก็ได้ เพื่อนๆจะได้ เพื่อนๆจะได้แบบเข้าใจนะครับ ผมจะเขียนอย่างนี้นะครับ สัญญาณเนี่ยแบบนี้นะครับ มันจะเป็น step หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะ หนึ่งก็คือวิ่งนะครับ สองก็คือพัก สามก็คือมีสัญญาณ นี่ถ้าครบสามเงื่อนไขนี้วิ่งพักเกิดสัญญาณ โอ้โห อันนี้แม่นนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มีความแม่นยำที่สูงขึ้นนั่นเอง โอกาสที่จะชนะสูงขึ้นนั่นเอง นะครับ อ่า เหมือนอันนี้ให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ หนึ่งครับ วิ่งไหม วิ่ง สองครับ พักไหม พัก สามครับ มีสัญญาณ เห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สาม วิ่งพัก มีสัญญาณ จบเลย ซื้อนะครับ มันมีโอกาสที่จะชนะสูงกว่านั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่เห็นไหมครับ อ่ะเพื่อนๆดูนะ อ่ะดูเนี้ย ดูเนี้ย อันนี้ไม่ใช่เห็นไหมครับ อันนี้เป็นสัญญาณที่ไม่ใช่นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยสัญญาณที่ไม่ใช่ เห็นไหมครับ สัญญาณเกิดแล้วก่อนหน้าที่จะเป็นสัญญาณพักไหม ไม่พักนะ สองเนี่ยไม่พัก เห็นไหมครับ สัญญาณจะมีหนึ่งอ่ะ ก่อนหน้าก็ไม่มีนะครับ อันนี้ยิ่งแล้วเลยเห็นไหม อันเนี้ย อันนี้เป็นไงครับ มองย้อนกลับไป อะไรก็ไม่รู้ จะวิ่งก็ไม่วิ่ง จะพักก็ไม่พัก ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกันอีกสองอันนี้ อันนี้ยิ่งไม่ต้องเข้าเลย ถ้าอย่างนี้ยิ่งไม่ต้องเข้าเลยนะครับ ปล่อยเลย ถ้าเจอแบบนี้ เจอสัญญาณมาช่วงเวลาแบบนี้ปล่อยเลยครับ ไม่ต้องเข้านะครับ เราจะเข้าแบบนี้ นี่ แบบนี้เห็นไหมครับ นี่เราจะเข้ากราฟแบบนี้เห็นไหม เป็นยัง เห็นไหมครับ หนึ่งครับ วิ่งครับ ช่วงเวลานี้เห็นไหมครับ อ่า สองครับ พัก วิ่งพัก สามครับ สัญญาณมา แบบนี้หนึ่งสองสามแบบนี้เลยง่ายๆหนึ่งสองสามสัญญาณมาหนึ่งสองสามสัญญาณมา เพราะนั้นเนี่ยเวลาที่เพื่อนๆเทรดนะครับเพื่อนๆเปิดกราฟทิ้งไว้อย่างนี้ เวลาผมเทรดเนี่ยผมจะเปิดแบบหกจอนะครับจะเปิดหนึ่ง หกจอ นี่ผมจะเปิดหกจออย่างนี้ อย่าลืมเซตอ่าเวลาเปิดหลายๆจออย่าลืมเซตเลือกหนึ่งนาทีด้วยนะครับ เช็คเช็คพวกนี้ด้วยบางทีเนี่ยบางทีกราฟเห็นไหมมันมันเพี้ยนกลายเป็นสิบวิบ้างเป็นห้าวิบ้างนะครับ เซตหนึ่งหนึ่งนาทีครับ แล้วก็อย่าลืมขยะซูมออก ซูมออกทุกจอนะ ให้กราฟมันโหลดก่อน ให้กราฟมันโหลดนะครับ สคริปต์จะได้ไม่เพี้ยนนะครับ นี่ปึ๊บแล้วค่อยซูมเข้า แบบนี้ อย่างนี้นะครับ นี่แบบนี้ นี่อย่างนี้ เนี่ย พอสัญญาณมาเนี่ยเห็นไหมครับ อย่างอันนี้สัญญาณมาปุ๊บสัญญาณมาผมจะขยายจอแล้ว แล้วก็ดูย้อนหลังว่าเข้าเงื่อนไขไหมหนึ่งสองสามไหมวิ่งพักแล้วจะเกิดสัญญาณไหมถ้าอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ อันนี้เป็นวิ่งพักแล้วเกิดสัญญาณมันเป็นวิ่งเล็กอะวิ่งเล็กพักเล็กแล้วก็เกิดสัญญาณถ้าอย่างนี้ผมอาจจะพิจารณาไม่เข้า นึกออกใช่ไหมครับ อะไรแบบนี้นะครับ สัญญาณมาไม่ได้หมายความว่าเข้าทุกครั้งนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยอาจจะฝึกเข้าไปก่อน แต่พอฝึกเข้าเข้าจนเป็นและเข้าตามสัญญาณจนเป็นแล้วก็ต้องดูกราฟให้เป็นเห็นไหมครับเนี่ยสัญญาณมาย้อนกลับไปดูมันไม่ใช่วิ่งพัก มันไม่ใช่วิ่งพักแล้วก็เกิดสัญญาณไม่ใช่นะครับเพราะนั้นก็ไม่เทรดนะครับ เหมือนกัน อันนี้เหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ยสัญญาณมาเห็นไหม วิ่งพักแล้วเกิดสัญญาณไหม อันนี้วิ่งพักแล้วก็เกิดสัญญาณ ถ้าเป็นอันนี้ผมเข้า เนี่ยวิ่งเนี่ยช่วงเวลานี้วิ่งพักแล้วเกิดสัญญาณอันนี้ผมเข้าบวกห้านาทีแต่แพ้ไหมครับ แพ้เพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ได้หมายความว่าเราดูครบเงื่อนไขแล้ว มันจะชนะทุกอันโอเคไหม โอเคไหมครับมันไม่ได้มาเข้าเงื่อนไขแล้วมันจะชนะทุกอันนะครับบางทีมันก็มีออเดอร์แพ้นะครับเหมือนเนี่ยผมเปิดให้ดูก็ได้ เนี่ย ดูดูโดยบัญชีจริงดีกว่า เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยผมก็มีแพ้สามไม้สี่ไม้ติดนะครับแต่พอถึงเวลาเราคัดกราฟดีๆเราใจเย็นๆค่อยๆเทรดนะครับเนี่ยมันก็ชนะ หกเจ็ด ไม้ติดอย่างเงี้ย อะไรแบบนี้นะครับเพราะนั้นระบบการเทรดนี้มันเป็นแบบนี้นะครับมันเป็นแบบนี้นะเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องเลือกกราฟเนี่ยอย่างเงี้ยโหถ้าถ้าอย่างเงี้ยผมชอบเลยเนี่ยวิ่งมากราฟเนี่ยวิ่งมาเกิดการพักแล้วผมรอแถวๆเนี้ยถ้ามีสัญญาณมาเดี๋ยวซัดเลยนะครับแต่ถึงเวลาเราคงไม่ขนาดนั้นถึงเวลาเราเปิดหกจอไง เราก็ซูมให้แบบนี้ สิ่งที่เรารอก็แค่รอไอ้สัญญาณลูกศรชี้เนี่ย พอลูกศรชี้ก็ค่อยซูมไปดูว่ากราฟเข้าเงื่อนไขไหมหนึ่งสองสามไหมนะครับ วิ่งพักสัญญาณไหม วิ่งพักมีลูกศรไหมวิ่งพักมีลูกศรไหมอะไรอย่างนี้นะครับ เราใช้วิธีการเทรดแบบนี้มันถึงจะเพิ่ม win rate เพิ่มอัตราการชนะให้เราได้เยอะนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำกำไรได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ การทำกำไรได้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องเทรดชนะทุกวัน บางวันเราอาจจะแพ้ก็ไม่เป็นไรกราฟมันไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับ สัญญาณสัญญาณพวกนี้ระบบการเทรดพวกนี้ผม setting มามันไม่ได้หมายความว่าโหแม่งจะต้องชนะตลอดทุกวันนะครับ มันแพ้ได้ แต่ถึงเวลาคุณจะแพ้เป็นหรือเปล่า ถ้าคุณแพ้เป็นคุณก็สามารถยืนระยะเก็บกำไรระยะยาวได้ แต่ถ้าคุณแพ้ไม่เป็นยอมไม่ได้ ก็อย่างที่เราทราบกัน อาจจะต้องล้างพอร์ตหมดตัวกันไปนะครับ ถึงจะเข็ดถึงจะเริ่มเข้าใจคำที่ผมพูดนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเอาสัญญาณตัวนี้ไปใช้ เอาเทคนิคตัวนี้ไปใช้ เอาสัญญาณตัวนี้ไปใช้ อย่าลืมนะครับ คุณต้องอายุครบก่อนนะ สิบแปด ปีขึ้นไปสมัครลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับ สคริปต์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ สอนวิธีการใช้วิธีการติดตั้งไปแล้วนะครับ มีคำถามอะไร สอบถามได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ เต็มที่เลยนะ ผมพร้อมที่จะเข้ามาตอบนะครับ ถ้าคนไหนไม่ได้ตอบก็ต้องขออภัยด้วย แต่จะพยายามตอบให้ได้ทุกคำถาม ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ติดตามกันไว้ได้นะครับ แล้วก็ผมมีกลุ่มนะครับที่เอาไว้สำหรับพูดคุยกันในส่วนของระบบเทรด UPGRADE CDST โดยเฉพาะนะครับ เป็นกลุ่ม Facebook นั่นเองนะครับ ก็ดูใต้คลิปได้เลยนะครับ รายละเอียดทั้งหมดอยู่ใต้คลิปหมดเลยนะครับ อยากจะเริ่มต้นอยากทำอะไรนะครับ ก็เริ่มจากตรงนั้นได้เลยนะจ๊ะ